สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะสำหรับตรงนี้ก็เรียกว่าได้มุมสงบ วันนี้ก็จะมาแชร์เอ่อเรื่องราว อันนี้น่าจะเป็นสาระดีๆสำหรับสาวไทยเนาะหัวข้อเราก็อาจจะแรง เป็นเมียน้อยคนเยอรมัน คุณจะได้สิทธิ์อะไรบ้าง คุณจะได้สมบัติอะไรของเขาบ้างไหมนะคะสำหรับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรียกว่าข้อคิดและก็แนวทางสำหรับสาวๆเนาะสาวๆที่อยู่เมืองไทยที่เผอิญไปพบรักกับสามีชาวเยอรมัน อืม เรื่องของเรื่องนะ เราก็จริงๆรู้ไว้มันเป็นประโยชน์กับสาวๆด้วย ถ้าเกิดเราไม่ได้แต่งงานเนาะแต่เราอาจจะไปเจอกับชาวต่างชาติที่เขาไปเที่ยวแล้วก็เกิดรักเราแล้วก็อยู่กินด้วยด้วยกันกับเราที่ประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างเลย เราก็ต้องอยากจะรู้เมื่อเขาเสียชีวิตหรือเขาเกิดอุบัติเหตุหรือเขาตายไปเนี่ย คุณจะได้อะไรบ้าง ทั้งที่คุณไม่ได้แต่งงานกับเขานะคะ เรื่องของเรื่องผู้ชายคนนี้เขามีลูกแล้วก็มีเมียแล้วอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนาะแต่เขาก็เรียกว่าแยกทางกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้แบบหย่ากันนะคะ คือทะเบียนสมรสก็ค้างอยู่แต่เขาไม่สนใจผู้หญิงคนนี้แล้ว เขาก็เลยไปที่เมืองไทยแล้วเผอิญไปพบรักกับสาวไทย อืม ก็อยู่กินด้วยกันนะคะ อยู่กินด้วยกันอย่างที่บอกเนาะ ชาวต่างชาติที่เขาไปอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย เขาก็จะมีเรียกว่าเงิน เอ่อ เงินสะสมที่เวลาไปอยู่ประเทศไทยเนี่ย เขาก็จะต้องมีเงินสะสมอย่างน้อยที่เคยได้ยินก็ประมาณ แปดแสน บาทนะคะ ก็จะมีเงินอยู่ในบัญชีเพื่อรับรองการันตีตัวเอง ให้ได้ไปอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนี้แต่ว่าไม่ได้แต่งงานนะ อืม อันนี้ก็เราถึงได้บอกว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่ได้แต่งงาน ผู้หญิงบางคนก็จะคิดแบบ เออ ไม่เป็นไร เขามีเงินให้ เขามีบ้าน มีอะไรให้เราไม่ต้องแต่งงานก็ได้ ก็อยู่ๆไปเถอะ อืม ถ้าเขาไม่ตายก็ชีวิตก็จะมีความสุข ก็มี เอ่อ เงินทองใช้ แล้วก็เขาอาจจะซื้อบ้านซื้อรถ คือมีกิจการอะไรให้กับเราอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ได้คิดเยอะไง จนกระทั่งผู้ชายคนนี้วันหนึ่งเขาก็เกิดการเจ็บป่วย แล้วก็ไม่สบาย แล้วก็จะเสียชีวิต เสียชีวิตไป อืม แล้วผู้หญิงไทยก็จะไม่ต้องทำงานไง เขาก็มีเงินให้ใช้ แต่ในเมื่อผู้ชายนี่ตาย ถ้าเกิดเขาตายไปปุ๊บ ผู้หญิงก็จะต้อง เอ้ย แล้วฉันจะต้องทำยังไง แล้วฉันจะมีสิทธิ์ได้อะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่ง คุณจะได้สิทธิ์อะไรล่ะ ถ้าคุณไม่แต่งงาน กฎหมาย
ก็มาคุยกับ
ทางทางกฎหมายนะหนึ่งถ้าเราไม่ได้แต่งงานนะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้อะไรนะคะ ไม่มีสิทธิ์ได้อะไรอย่างแน่นอน นอกจากว่าเขาทำพินัยกรรมให้เรา โดยเรียกว่าอย่างชัดเจนเขาก็จะมีแบบเขียนชื่อเราว่าเขาจะยกเงินเงินที่เขาในธนาคารที่อยู่ในเมืองไทยเนาะก็คือเขาการันตีเขาเข้ามาเอง ตัวของเขาเองก็เงินที่แปดแสนบาทถ้าอยู่ในธนาคารเนี่ยถ้าเขาเขียนให้นะ คุณก็จะได้นะคะ ถ้าเขาทำพินัยกรรมให้นะ แต่ถ้าไม่ทำคุณก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะสองในพินัยกรรมเนี่ยมันจะต้องละเอียดเลยต้องมีชื่อเรานะชื่อนามสกุลที่ถูกต้องว่าเขายกให้เรา อันเนี้ยเราจะสามารถมีโอกาสได้นะคะหรือกรณีที่ไม่มีพินัยกรรมอืมจะเป็นยังไง ก็ไม่ได้ค่ะ คนที่ได้คือใคร คนที่ได้ก็คือลูกแล้วก็เมียของเขา เขาก็จะได้โดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้คือเราไม่ต้องสืบหรือเขาได้แน่นอน แล้วบางคนก็เอ้ยอ้าวฉันก็อยู่ดูแลเขาจนแก่จนเฒ่าแล้วเงินแม่ม่ายแล้วก็เงินเกษียณฉันจะได้ไหม ตอบไม่ได้ค่ะ เพราะคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรส คุณไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนอกจากอย่างที่บอกไปแล้ว คือถ้าเกิดเขาเขียนพินัยกรรมให้คุณ คุณก็จะได้นะคะ ลูกเมียเนี่ยเขามีสิทธิ์อยู่แล้ว เอกสารต่างๆจะวิ่งกลับไปหาลูกหาเมียเขาเมียเขาก็จะได้เงินเกษียณของสามี ที่เขาแยกกันอยู่ เขาก็จะได้ทุกอย่าง อืม แล้วหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยที่อยากจะบอกก็คือ ในเมื่อเขาไม่ได้เขียนพินัยกรรม ในเมื่อเราไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วค่าใช้จ่ายสมมุติว่าเขาป่วยไปเนี่ย เขาเกิดไปเข้าโรงพยาบาลแล้วเราอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วไปเซ็นรับรองต่างๆเนี่ย คุณก็จะต้องเอาเงินไปจ่ายเขาเองนะ เราก็จะต้องหาเงินไปจ่ายเขาเองนะ เพราะฉะนั้นเอาให้มันดีๆนะ อันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่บางคนไม่รู้ไง อาจจะเออแบบก็เป็นสามีไง ก็อยู่ด้วยกันแล้วอาจจะเงินไม่พอก็ไปกู้หนี้ยืมสินหรือไปหาเงินมาเพื่อรักษาสามีของตัวเอง อันนี้เราก็เข้าใจนะ แต่คุณอย่าลืมนะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสคือเมียน้อย สิทธิอะไรก็ไม่ได้ ถ้าเกิดเขาไม่ได้เขียนพินัยกรรมนะ อันนี้มันต้อง มันต้องรู้เลยนะคะ แล้วแค่นี้ยังไม่พอ อ้าว แล้วบ้านที่เขาซื้อให้เรา รถที่เขาซื้อให้เรา หรือคอนโดที่เขาซื้อเอาไว้ให้เราล่ะ เราจะได้ไหม มันต้องเป็นของเราใช่ไหม อยู่ที่อยู่ในเมืองไทย เราคิดว่ายังไง สำหรับเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แบบน่าคิดนะเออแล้วมันจะได้ไหมเงินทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างที่เขาซื้อในเมืองไทยมันต้องเป็นของเราใช่ไหม อืม ถ้าเขาซื้อให้แล้วมันเป็นชื่อของเราเนี่ย บ้านชื่อของเรารถชื่อของเราหรือสมบัติต่างๆ เป็นชื่อของเราเนี่ย เราก็น่าจะได้เราก็คงได้แต่ถ้าเป็นชื่อเขาเขาซื้อให้เราเนี่ย บ้านก็ชื่อของเขารถก็ชื่อของเขาเอ่ออะไรต่างๆก็เป็นชื่อของ สามีฝรั่ง อ้าวแล้วเราจะได้ไหม ถ้าลูกเขา ฟ้อง หรือลูกเขาขอคืนสิทธิ์ ว่านี่ชื่อของพ่อฉันนะพ่อฉันซื้อให้เธอ เขาก็จะต้องเอาทนายมาสู้อย่างแน่นอนเป็นสมบัติของพ่อเขา อ้าวแล้วเราจะได้อะไร เราก็ได้อยู่กับเขาไง ช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เขามีความสุข เราก็มีความสุข พอเขาตายไปความสุขก็เหมือนถูกกระชากออกไป ถ้าเกิดไม่ได้เขียนพินัยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ อ้าว ถ้าจะสู้ได้ไหม ถ้าคุณจะสู้เพราะว่าคุณสิทธิสิทธิของคุณคือ เสียเวลาชีวิตมันน่าจะมีไหมน่าจะสู้ได้ไหมอันนี้เราไม่รู้เราไม่ไม่ใช่ทนายแต่เราแค่มาเตือนสติว่ามันจะมีประมาณแบบนี้ถ้าเกิดเรา ไปเจอแฟนชาวต่างชาติ อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ไปอยู่กินกับเขาโดยที่เราไม่ได้จดทะเบียนสมรส มันก็เสี่ยงมันอาจจะมีความสุข สิบปียี่สิบปีถ้าเกิดเขาตายไปเนี่ย คุณจะมีปัญหาเนาะอันนี้เป็น เรียกว่าน่าจะเป็น ข้อเตือนสติแล้วก็ข้อควรระวังข้อควรรู้เผื่อเขายังมีชีวิตอยู่เราก็ไปพูดกับเขาว่าคุณน่าจะเขียนพินัยกรรมอะไรให้ฉัน เพราะมันเป็นการเสียเวลาชีวิตของเราถ้าคุณไม่อยู่ฉันก็น่าจะได้มีที่อยู่อาศัยมีบ้านสักหลังหนึ่งที่เป็นของฉันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดว่าที่หยิบยกประเด็นนี้มาพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้หญิงไทย เราก็เป็นห่วงผู้หญิงไทยด้วยกันนะไม่ว่าเขาจะอยู่ในต่างประเทศก็มาเป็นเพื่อนกันชีวิตในต่างแดนเมียฝรั่งต่างประเทศ แล้วก็สาวไทยที่อยู่ในประเทศไทยคุณก็ต้องระวังด้วย นะคะ ตอนเขามีชีวิตอยู่เราก็จะสบายแต่ถ้าตอนเขาไม่มีชีวิตชีวิตอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะลำบากเนาะเราก็น่าจะมีที่พึ่งพาหรือมีบ้านเล็กๆสักหลังนึงยามที่เขาไม่อยู่แล้วก็เป็นการที่เสียเวลาการที่ดูแลเขามาเราก็ต้องมีสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากแล้วนะก็ อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆเราก็อยากจะมาแบ่งปันแล้วก็ให้ ได้แนวคิด แล้วก็ข้อ ข้อควรระวังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย Tschüss.